สวัสดีครับ เจอกับผมนะครับ หมวด KTM นะครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว การแต่งและจะบอกแคมเปญด้วยนะครับ กับ Mitsubishi Triton Athlete นะครับผม วันนี้จะเป็นตัว ขับ 2 ราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ ตัว Athlete เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน จะมีสีดำ สีส้ม และก็สีขาวนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัวสีดำ มาเริ่มจากด้านหน้าดีกว่าว่าผมแต่ง ให้ลูกค้า มีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่า ส่วนลด 120,000 บาท ให้ลูกค้าไปเต็มๆเนี่ยผมยังแถม อุปกรณ์ตกแต่งให้ด้วยนะครับ เราไปเริ่มมาเลยว่ามีกี่ชิ้นและมีอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวเนี้ย มันเป็นคอนเซปต์เดิมๆ แต่ต้องบอกเลยว่าของมันต้องมีนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตที่ฝากระโปรงหน้า ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นโครเมียม สีเทา สีดำ หรือว่าเป็นสีแดง จริงๆ แล้วผมจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ถ้ารถสีดำเนี่ยจะเป็นโครเมียม หรือสีแดง จะเหมาะมาก มันจะสปอร์ตมากนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์ด้านข้างรถเนี่ยจะเป็นสีแดง ถ้าเราติดโลโก้ฝากระโปรงสีแดง จะสวยมากนะครับ โอเค ในส่วนของฝากระโปรงผ่านไปแล้วนะครับ เอกลักษณ์ของ Athlete หน้ามันดำอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า Dynamic Shield หรือจะเป็นสเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นสีดำหมดนะครับ แต่ผมติดตั้งเพิ่มเติมคือ ตัวครอบไฟหน้าสีดำเงานะครับ ทั้งสองข้างเพื่อให้มัน match กับด้านหน้ารถนะครับผม นี่ครับมันจะเป็นสีดำเงานะครับ ในส่วนของตัวครอบไฟหน้า ในตัวของ Athlete เนี่ย ตัวเซ็นเซอร์นะครับจะมีทั้งหมด 4 จุดพร้อมกับกล้องด้วย อันนี้คือจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการทำงานระบบออปชันของ ตัว Athlete อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ จะมีตัว เตือนกันชนด้านหน้าตรงด้วย พร้อมตรวจจับคนข้ามถนนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด โอเค เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันดีกว่านะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนั้นที่ผมติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างนะฮะ ด้วยความที่เป็นออฟโรดเนี่ย ออฟโรดเราจะคิดอยู่อย่างหนึ่งคือ ซุ้มล้อนะครับ เราก็ติดตั้งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของแท้จากมิตซูนะครับ มีใบ cer ให้รับประกัน 3 ปีนะครับผม ลูกค้าที่ออกรถไปแล้วจะมาติดตั้งนะครับ เราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ และสอบถามราคาเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เรามาดูไฮไลท์นะครับ เขาเรียกว่า จุดขายหรือว่า signature ของรถคันนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าล้อแม่งโคตรหล่อเลยครับผู้ชมจะเป็นล้อของกัปตันอเมริกันนะครับถ้าใส่ลายธงชาติไปด้วยนี่คือว่าใช่เลยนะฮะเพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ที่เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับแล้วก็แม็ก5ก้านทรงออฟโรดแบบนี้ผมว่าลงตัวกับเจ้า ไททันแอทลีทมากเลยนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กของตัว XD Series นะครับเป็นแม็กขอบ 18 จับด้วยยางมอนสเตอร์นะครับ สายลุยเนี่ยบอกเลยว่ามอนสเตอร์เขายืนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ในส่วนของตัวด้านข้าง และที่ผมติดตั้งเพิ่มเติมด้านข้างนะครับจะมีกันศาสตร์นะครับจะเป็นในส่วนของตัวซัพพลายเออร์ นะครับจะมีคำว่า ไททันด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้จะเป็น accessory นะครับต้องบอกเลยว่าจะเป็น accessory ตัวประดับยนต์ในเรื่องของความสวยงามเท่านั้นถ้าลูกค้าอยากจะใส่ rack หลังคาจริงๆเราก็มีเช่นกันนะครับเราคุยราคากันได้หลังไมค์นะครับโอเคนะฮะแล้วก็ ประตูทั้ง2บาน เบ้ามือจับเป็นสีดำเงานะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบเบ้า Kevlar หรือว่าจะเป็นสี ดำเงาแบบนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายด้านข้างของรถคันนี้นะครับ เอกลักษณ์ของรถนะครับ จุดขายของ Athlete จะมีในส่วนของตัว Styling Bar หรือที่เขาเรียกกันว่า Roll Bar นะครับตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับจะเป็นของแท้จากมิตซูแล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็จะติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกันเราไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วรุ่นนี้มันสวยมาอยู่แล้วนะครับแต่เราก็แค่มาติดตั้งอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมแล้วเปลี่ยนล้อแม็ก จริงๆแล้วล้อแม็กของตัวเนี้ยจะเป็นขอบ 18 นะครับเป็นรมดำ ขอบ 18 ก็คือจะเอาเป็นแม็กมาตรฐานของตัว GT Premium มาทำเป็นสีดำนั่นเองสวยแบบนั้นอยู่แล้วเรามาเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้าอีกเป็นแบบนี้เลยครับกัปตันอเมริกันนะครับหนึ่งในทีมงาน Adventure นะครับทุกคนเคยดูอยู่แล้วนะฮะสุดยอดโคตรสวยนะครับ อ่ะเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลัง ไม่มีอะไรเยอะครับผมแค่เราเอาตัวครอบไฟท้าย มาใส่ให้รถมันก็ดูสปอร์ตและก็ดูแกร่งมากขึ้นนะฮะเราแค่เอาบางอย่างเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปครับมันจะไม่ดูเลอะแล้วมันจะดูสวยมากขึ้นนะครับมัน เขาเรียกว่าจุดขายของตัวครอบไฟท้ายเนี่ยคือมันจะแบ่งเส้นสายของการทำงานของระบบไฟได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ด้านท้ายไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเดิมๆใส่แค่ ตัวครอบ ไฟท้ายอย่างเดียว และจุดขายสำคัญของ Athlete นะครับคือภายในต้องบอกเลยว่าภายในที่ตัวธรรมดาจะแต่งเป็น Athlete ที่ทำไม่ได้คือในส่วนของตัวสีเบาะนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าสีเบาะแบบนี้ลูกค้าชอบไหมบางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้วแต่ลูกค้านะครับวันนี้ผมจะพาไปดู นี่ ภายในคือ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดขายของ ตัว Athlete นะครับ ตัว Athlete นะครับเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางนะครับ แล้วก็แผงประตู จะหุ้มหนังตรงนี้นะครับ ไล่ตะเข็บสีส้มนะครับผมโอเค แล้วก็ ในส่วนของ dashboard ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์จะเป็นแบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะฮะมีการควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นระบบควบคุมในส่วนของระบบล็อกความเร็วเขาเรียกว่า cruise control นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้ในส่วนของ dashboard ด้านหน้านะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ touch screen นะครับ แล้วก็ กระจกตัดแสงอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราดูสีเบาะนิดนึงนี่ครับเดี๋ยวเราดูสีเบาะนิดนึง เป็นไงครับเบาะนี่ฮะเบาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเพราะว่าถุงผมยังไม่ได้เอาออกนะครับเดี๋ยวให้ดูสีเบาะนี่ครับมันจะมีเอกลักษณ์คำว่า Athlete จะเป็นเบาะ หนังสังเคราะห์หุ้มทั้งหมด 4 ตำแหน่งเลยนะครับจำว่าไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับผม จุดขายของเขาคือเบาะนี่ประมาณนี้นะครับ ด้านในผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยลูกค้าต้องศึกษามาบ้างแล้ว ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ โอเค ภายนอกภายในประมาณนี้นะครับพอหอมปากหอมคอ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาใน inbox หรือ ลิงก์ LINE ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะโทรสายตรงนะครับ เบอร์ 0845816013 หรือว่าฟังไม่ทันไปดูที่เบอร์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นแคมเปญส่วนลด 120,000 บาท พร้อมกับ แม็กขอบ 18 พร้อมกับยางมอนสเตอร์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ของแถมอีกมากมายนะครับ ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ผมหมวด KTM ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ผมจะพาไปดูว่าผม จะถ่ายตัวไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ